การอ่านในใจบทเรียน เรื่องออมไว้กำไรชีวิต บทนี้ชี้ให้เห็นความจำเป็นของการออม รู้จักใช้ รู้จักออม รู้เก็บหอมรอมริบไว้ ชื่อเงินตราแต่โบราณ เปลี่ยนแปลงผ่านไปตามสมัย คำพังเพย สำนวนไทย สุภาษิตคิดมาเตือน สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้ฟังบทกลอนเพราะๆกันไปแล้ว เพื่อนๆพอจะเดาออกไหมครับ ว่าท็อปมีเรื่องอะไรมาฝาก เพื่อนๆคงเดากันไม่ออกใช่ไหมครับ วันนี้ท็อปมีเรื่องออมไว้กำไรชีวิตมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องออมไว้กำไรชีวิตนั้น เพื่อนๆคนใดยังไม่เข้าใจเรื่องการอ่านในใจ สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่กระพริบอยู่ด้านล่างได้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดรู้และเข้าใจเรื่องการอ่านในใจเป็นอย่างดีแล้ว เรามาฟังเรื่องออมไว้กำไรชีวิตพร้อมๆกันเลยครับ ครอบครัวของจอยมีพ่อ แม่ คิม ซึ่งเป็นน้องชาย คุณยาย และน้าน้อย จอยเป็นเด็กที่รู้จักประหยัดและอดออม รู้จักคิดนำเอาสิ่งที่คนอื่นไม่ต้องการกลับมาทำให้มีคุณค่า ดังเช่น เศษสตางค์ เหรียญสลึง หรือเหรียญ50 สตางค์ที่คนทั่วไปจะไม่เห็นคุณค่า จอยก็จะขอมาและเก็บใส่ขวดโหล เมื่อมีจำนวนมากพอ จอยก็จะนับใส่ถุง ถุงละ50 บาท ซึ่งจอยสามารถเก็บได้ถึง10 ถุง จอยนำเงินเหล่านี้ไปใช้ โดยการนำเงินใส่ถุงให้พ่อเป็นค่าทางด่วน ให้แม่ใช้ซื้อของในห้างสรรพสินค้า พ่อและแม่ก็จะนำเงินเป็นธนบัตรมาคืนให้จอย จอยก็จะนำเงินไปฝากธนาคารที่น้าน้อยทำงานอยู่ การกระทำของจอยเป็นแบบอย่างให้คิมทำตามบ้าง นอกจากจอยจะรู้จักเก็บออมแล้ว จอยยังรู้จักใช้ของอย่างคุ้มค่า เมื่อจอยต้องไปงานเลี้ยงสังสรรค์ที่ทำงานของแม่ จอยกับแม่ช่วยกันดัดแปลงชุดเก่าให้น่าดู แล้วนำมาใส่ไปงานโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อชุดใหม่ พ่อและแม่ของจอยเป็นแบบอย่างที่ดี สอนให้จอยและคิมรู้จักการใช้เงินให้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยพ่อให้แง่คิดในการใช้เงินแต่ละครั้งว่าใช้จ่ายเพราะความจำเป็น หรือใช้จ่ายเพราะความต้องการ เด็กทั้งสองได้นำเอาคำสอนของพ่อมาเป็นหลักปฏิบัติ เมื่อถึงวันปีใหม่ จอยและคิมได้นำเงินที่ได้เก็บออมไว้มาซื้อของขวัญให้พ่อและแม่ ด้วยความต้องการให้พ่อแม่มีความสุข และเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ลูกจะต้องรู้จักตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ยังความปลาบปลื้มให้พ่อและแม่ของจอยและคิมเป็นอย่างยิ่ง การรู้จักอดออมของจอยและคิมเป็นการกระทำที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย แต่ผลที่ได้มากมายเกินคาดถือว่าการออมนั้นเป็นกำไรของชีวิตก็ว่าได้ เพื่อนๆครับ วันนี้ท็อปมีกิจกรรมที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ อยากลองทำกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องออมไว้กำไรชีวิตคืออะไร เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับ การรู้จักประหยัดอดออม มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำสิ่งของเหลือใช้มาประยุกต์ให้เป็นสิ่งของที่มีคุณค่าขึ้น และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี วันนี้ท็อปขอตัวไปฝากเงินในธนาคารก่อนนะครับ จะได้เหมือนกับจอยและคิม แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ